ฮ่าฮ่าวันนี้ข้าจะมาสั่งสอนแกไอ้มูลาดข้าจะทำให้แกรู้ว่า อัลติของข้าน่ะมันติดตามแกไปได้ทุกที่
หรอ แน่จริงแกก็มาสิ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอัลติของแกน่ะมันจะสักแค่ไหนกันเชียววะ
I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants. Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out, I like bro.
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดซับให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆตลกตลกเฮฮาอะไรแปลกใหม่ให้คุณได้รับชมในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ